ลุกขึ้นมาเต้นกันแล้ว ขอเสียงหน่อยครับ
ใครสนุกลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันนะครับผม
มาอย่าช้าอยู่ไหนรีบมาคว้ามีดพร้าและจอบเสียม มาปลูกย้ำธรรมเนียมเตรียมไถไร่นาป่าสวนมวลพืชพันธุ์ มาสร้างคนร่วมกันรังสรรค์บ้านเมืองประเทศประทีปไทย
เมื่อเกิดมาเป็นคน ทุกชีพชนฝันใฝ่ สูงสุขจริงยิ่งใหญ่ต่างไขว่ต่างคว้าทุกคนฝันฝ่าเพื่อจะพาชีวิตดี
หากใครเชื่อกัน สมรรถธรรมเต็มที่ ขยันสร้างสรรค์แล้วพลีย่อมมีคุณค่าทั้งเป็นทรัพย์แก่ผู้แผ่บุญหนุนโลก
มาเถิดมาอย่าช้าอยู่ไหนรีบมาคว้ามีดพร้าและจอบเสียม มาปลูกย้ำธรรมเนียมเตรียมไถไร่นาป่าสวนมวลพืชพันธุ์ มาสร้างคนร่วมกัน
รังสรรค์บ้านเมืองประเทศประทีปไทย
เมื่อเกิดเป็นคนแล้วจะแคล้วคลาดความทุกโศก ก็เพราะทุกคนทั่วโลกโชคดีหลุดพ้นพลิกตนพาชาติปราดเอาตายเสริมบุญ
สร้างคนสร้างงานสามารถเจือจุน สมรรถนี้คือทุนยอดทุนค่าแท้ทั้งเป็นทรัพย์แก่ผู้แผ่บุญหนุนโลก
มาเถิดมาอย่าช้าอยู่ไหนรีบมาคว้ามีดพร้าและจอบเสียม มาปลูกย้ำธรรมเนียมเตรียมไถไร่นาป่าสวนมวลพืชพันธุ์ มาสร้างคนร่วมกัน
รังสรรค์บ้านเมืองประเทศประทีปไทย
มวนบอ มวนบอ
อาซาเลยค่ะ
เมื่อเกิดเป็นคนแล้วจะแคล้วคลาดความทุกโศก เราต้องฝึกตนทั่วโลกโชคดีหลุดพ้นพลิกตนพาชาติปราศบายเสริมบุญ
สร้างคนสร้างงานเสริมอาจารย์เจือจุน สมรรถนี้คือทุนยอดคุณค่าแท้ทั้งเป็นทรัพย์แก่ผู้แผ่บุญหนุนโลก
มาเถิดมาอย่าช้าอยู่ไหนรีบมาคว้ามีดพร้าและจอบเสียม มาปลูกย้ำธรรมเนียมเตรียมไถไร่นาป่าสวนบนพืชพันธุ์ มาสร้างคนร่วมกันรังสรรค์บ้านเมืองประเทศไทย มาสร้างคนร่วมกันรังสรรค์บ้านเมืองประเทศไทย มาสร้างคนร่วมกันรังสรรค์บ้านเมือง ประเทศไทย
ม่วนบอ เอาอีกบอ อนุญาตไหมครับป๊า
สมรรถภาพเนาะเป็นเพลงสนุกสนุกเราก็มีโอกาสได้ไปดูพี่ๆเพื่อนๆชาวอโศกนะคะร้องไว้ใน YouTube หลายเวอร์ชันมากก็รู้สึกโอ้เพลงนี้น่ารักจังมาเถิดมาอย่าช้าอยู่ไหนรีบมาคว้ามีผ้าและจอบเสียมคือมันทำให้เราเห็นแบบวิถีชุมชนวิถีชีวิตอะไรอย่างเงี้ยผู้ก็เลยอยากจะถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาให้มันสนุกสนานเข้ากับมูดเพลงแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าพ่อท่านจะแต่งเพลงได้สนุกสนุกแบบนี้ด้วยนอกจากเพลงที่แบบแฝงคติธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นคำที่เยอะพอสมควรแล้วก็เร็ว เวลาร้องเนี่ยครับถ้าเราจำเนื้อเพลงไม่ได้อะมันจะเป็นอุปสรรคกับนักร้อง เวลาเป็นเพลงเร็วนะครับเราจะรวบคำไม่ได้คำมันจะรวนไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเราต้องจำเนื้อเพลงให้ได้ ความรู้สึกของบูมคือเพลงนี้บอกเหมือนกับแบบว่าให้พวกเราทุกคนเนี่ยมาร่วมใจกัน สร้างคนให้ดี สอนลูกหลานตัวเองให้ดี แล้วก็เพราะเกิดว่าเรามีคนที่ดีแล้วเนี่ยประเทศเราก็จะดีตามอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ จุดเริ่มต้นของคนดีต้องเริ่มจากสถาบันครอบครัวครับ แล้วค่อยๆขยายออกไปเป็นสังคม
ก็รู้สึกว่าเป็นทำนองที่ไม่ได้คุ้นหู ขนาดนั้น แต่ว่ามันดันติดหู <laughs> ไม่ค่อยคุ้นหูไหมเพลงบางเพลงหลายๆเพลงมันทำนองมันคล้ายๆกันแต่เพลงนี้มันแตกต่างมากทางตัวทำนอง ตัวเนื้อร้องพอได้ฟังเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากร้องเพลงนี้รู้สึกเราเล่นได้เยอะเรามันดูสนุกเห็นภาพที่เหมือนภาพมันเข้ามาในหัวที่เราไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยใช่เรื่องแบบว่าเอ้ยความลำบาก ใช่แต่เราสามารถมีความสุขในสิ่งเหล่านั้นได้นะอะไรเงี้ยผมก็ฟังแล้วรู้สึกว่าเออนี่แหละชีวิต
คือถ้าเป็นเรื่องเพลงที่เราต้องร้องหมู่ด้วยกันอ่ะอันดับแรกเราต้องมีแบ่งสัดส่วนเพลงแล้วก็จะต้องดูความเหมาะสมว่าใครอ่ะเหมาะกับช่วงไหนซึ่งอาจารย์หนึ่งอ่ะก็จะช่วยฟังแล้วก็พิจารณาว่าเสียงของนักร้องแต่ละคนเนี่ยเหมาะกับท่อนนี้นะสื่อสารอารมณ์ของพ่อท่านได้ดีที่สุดในท่อนนั้นๆใช่แล้วเราก็คุยกันร้องอย่างนี้นะช่วยกันปรับในโน้ตที่มันรู้สึกยากอะไรเงี้ยค่ะก็ช่วยกันบอกทั้งพี่ทั้งน้องก็ช่วยกันแนะนำกัน
อันนี้เดี๋ยวจะเอาเนื้อเพลงสมรรถภาพมาแปลเป็นเพลงไทยสักนิดนึงเนาะ มาเถิดมา เอยอย่าช้า อยู่ไหนรีบมาคว้า เอยมีดพระ ประมาณนี้ต้องบอกก่อนว่าคือพลอยเป็นคนเป็นเด็กต่างจังหวัดอะเนาะก็อาจจะเกิดไม่ทันพ่อรักรักพงษ์ก็พอได้เข้ามาก็ อ๋อ ก็พอรู้จักก็อุ๊ยพ่อท่านเก่งมากเลยที่แต่งเพลงได้ เยอะแล้วก็ไพเราะทุกเพลงเลยอะค่ะ คือหนึ่งเนื้อร้องมีคำร้องที่สละสลวยสองก็คือเมโลดี้พ่อท่านก็คือ เพราะมากค่ะมีขึ้นมีลงมี สูงต่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนื้อเพลงของพ่อท่านมันเป็นคำที่แบบว่าค่อนข้างแบบคำสมัย มันลึกเกินนะคะแบบว่าเราไม่ค่อยได้ยินกันทุกวันได้ยินแบบมันต้องมีความหมายต้องแบบมันแปลว่าอะไรไปเปิดในพจนานุกรมหรือ Google อย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนเป็นคำไทยจริงๆเป็นคำไทยโบราณอย่างเงี้ยค่ะเป็นภาษาไทยโบราณ
ผู้มีความคิดว่าเพลงของพ่อท่านเนี่ยค่ะมีความหมายที่แยบคายสอดแทรก คติสอดแทรกคำที่ชวนคิดอะค่ะ อยู่ในบทกวีอยู่ในเพลง แล้วก็เมโลดี้เพราะมากๆ
สามารถจะทำให้เราพัฒนาขึ้นได้โดยที่ใช้หลักของ ความกตัญญูหรือว่าหลักศาสนาเพื่อที่จะให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นมานะครับแล้วก็จะเน้น เรื่องความเพียรด้วยนะครับซึ่งเป็นหลักของพระพุทธเจ้าอยู่แล้วในเรื่องความเพียรนะครับถ้าเรามีความเพียรเราปฏิบัติดี ก็จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับ
รู้สึกว่ามันเป็นช่วงชีวิตหนึ่งในชีวิตที่มันมีความสุขมากที่ได้ทำโปรเจกต์นี้หรือว่าได้ ร้องในคอนเสิร์ตนี้
หนูรู้สึกว่างานคอนเสิร์ตนี้มีความสำคัญมากค่ะ เพราะว่าเป็นงานคอนเสิร์ตบูชาพ่อครูรักรักพงษ์ค่ะ ก็หนูก็อยากมาร่วมคอนเสิร์ตนี้ด้วยค่ะ เป็นคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ แล้วก็จัดที่ศูนย์วัฒนธรรมด้วยค่ะ